Support เป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีช็อตสวยๆให้เราเห็นมากเท่าไหร่นัก เพราะพวกเขาจะต้องเล่นแบบปิดทองหลังพระ ยังไงก็ตาม พวกเขาเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่สำคัญของทีม หน้าที่ของ support ไม่ได้มีแค่การปกป้องตัว damage เท่านั้น พวกเขายังต้องหาข้อมูลและคุมแผนที่อีกด้วย ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับผู้เล่น support ตัวเก่งทั้ง ห้า ประจำการแข่งขัน AIC สองพันยี่สิบเอ็ด กัน คนแรกที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือกัปตันโทนี่จาก dtac Talon หลังจากที่ผู้เล่นชาวเกาหลีได้ย้ายออกไป กำแพงด้านภาษาจึงพังทลายลง ส่วนผสมของสามเกลออย่างโทนี่ เอเรส และไอปอดโปรทำให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างมาก พวกเขาคว้าแชมป์ อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบ Winter ต่อด้วยแชมป์โลกอย่าง เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ชาวไทยรอคอยมานานกว่า สี่ ปี และปิดท้ายด้วยแชมป์ อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด Winter ในการแข่งขันที่ผ่านมา รูปแบบการเล่นของโทนี่จะปรับเปลี่ยนไปอยู่เสมอ ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถเดาทางได้ง่ายๆ และในการแข่ง อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด Winter ที่ผ่านมา โทนี่ได้ทำสถิติในตำแหน่ง support ทิ้งห่างคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันอย่าง เค เอส เอส เอ และอิสลินดิว ย้อนกลับไปในรอบ Group Stage ในตอนที่โทนี่มีปัญหาทำให้ไม่สามารถลงเล่นได้ dtac Talon ต้องพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก โดยพวกเขาต้องส่งหมูพีมาเล่นในตำแหน่ง support แบบจำเป็น ซึ่งนั่นทำให้พวกเขาพลาดท่าพ่ายแพ้ทีมคู่ปรับอย่างมาเลเซีย ซี เอฟ Esport ทว่าเมื่อโทนี่ได้หวนกลับคืนสู่สนาม ทุกอย่างก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที การแข่งขัน AIC ครั้งนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดในฐานะนักกีฬา e-sport ของโทนี่และเพื่อนร่วมทีม dtac Talon จะสามารถเอาชนะการแข่งขันนานาชาติ สอง ครั้งติดต่อกัน ภายในปีเดียวแบบทีมแฟลชได้หรือไม่ ต้องมาติดตามดูไปพร้อมกัน คนต่อมาก็คือโปรอีมันสมองของทีมแฟลชตั้งแต่ที่เขาเข้าร่วมทีมในปี สองพันสิบแปด ผลงานของทั้งทีมก็ดีขึ้นทันตาเห็น เขาพาทีมชนะการแข่งขันระดับอาชีพ ในภูมิภาคของตัวเองไปถึง หก ครั้ง แถมยังพาทีมเอาชนะการแข่งขันระดับโลกไปได้อีก สอง ครั้งติดต่อกันในปี สองพันสิบเก้า อีกด้วย โปรอีเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในตอน draft ฮีโร่ของทีมแฟลชเป็นอย่างมาก เขาเป็นผู้บุกเบิกการใช้ฮีโร่แปลกๆ มาเล่น support แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ในการแข่งขัน เอ โอ จี Spring สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โปรอีได้ยกระดับการเล่นของเขาขึ้นไปอีกขั้น จากแต่เดิมที่เขามักจะเดินไปทั่วแผนที่ร่วมกับตำแหน่ง mid lane และ jungle เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับทีม และทิ้งให้ carry ยืนตัวคนเดียวในเลน เขาได้ปรับเปลี่ยนสไตล์จากการเล่นที่เดินไปทั่ว เป็นยืนปกป้องตัว carry อย่างดาอิมแทน จุดอ่อนของเขาได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าโปรอีจะคว้ารางวัลมามากมาย แต่รางวัลที่เขายังขาดอยู่ก็คือ รางวัลของผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขันระดับนานาชาติ ในการแข่งขัน AIC ในครั้งนี้ จะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เหล่าผู้เล่นทีมแฟลชต่างคอยจับจ้องกันอย่างตาเป็นมัน ผู้เล่น support คนที่ สาม เขาคือตัวแทนจากลีก จี ซี เอส นั่นคือคูคูแห่งแมดทีมนั่นเอง เขาเคยพาทีมคว้าแชมป์ในรายการ จี ซี เอส Summer สองพันยี่สิบ และเขายังได้รับตำแหน่ง เอฟ เอ็ม วี พี ประจำการแข่งขันในครั้งนั้นอีกด้วย นอกจากนี้เขายังสามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขัน AIC สองพันยี่สิบ ที่ต้องฝ่าด่านทีมยักษ์ใหญ่อย่างทีม Flash และไซงอนแฟนทอมไปได้อย่างสวยงาม ด้วยการประสานงานของคูคูกับ ศูนย์สามสองสอง ทำให้ Abyssal Dragon Lane ของแมดทีมน่ากลัวเป็นอย่างมาก สายตาอันเฉียบแหลมบวกกับความสามารถในการปกป้องเพื่อนร่วมทีม ทำให้คูคูเป็นผู้เล่น support ระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัย ฮีโร่ที่เขาถนัดได้แก่ คริสิก ซิป และมาลอช แม้ว่าผู้เล่นหัวหอกของแมดทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่คูคูได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่า เขาก็เป็นเสาหลักที่ค้ำจุนทีมอยู่เช่นกัน ในการแข่งขัน จี ซี เอส Summer สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา คูคูได้นำแมดทีมถล่มจัดการ เอ็ม โอ พี และคว้าตั๋วเข้าร่วม AIC สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จ นอกจากนี้คูคูยังเป็นผู้เล่นที่มีสถิติ เค ดี เอ และการรับ damage ต่อนาทีสูงสุดในตำแหน่ง support ด้วยกัน แมดทีมมักถูกมองเป็นทีมตัวเต็งเสมอในการแข่งขันระดับนานาชาติ และในครั้งนี้พวกเขาได้เสริมทัพด้วย สาม ผู้เล่นจาก เอ็ม โอ พี เป้าหมายของกัปตันคูคูและบรรดาเพื่อนร่วมทีม จะต้องเป็นถ้วยแชมป์ AIC สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไม่ต้องสงสัย ควาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก แม้เขาจะเพิ่งได้มาเล่นให้กับไซงอนแฟนทอม แต่เขาก็สามารถแก้ปัญหาของตำแหน่ง support ที่ค้างคามาหลายฤดูกาลได้ในทันที ถึงแม้จะอายุอย่างน้อย แต่ควาก็ฝึกฝนร่วมกับบรรดาผู้เล่นดาวรุ่ง อย่างไลเบิง ซี เอ และยี่เหวยอยู่เสมอ นั่นจึงทำให้เราไม่ต้องเป็นห่วงด้านฝีมือของเขาเลย นอกจากนี้ ควายังเต็มเปี่ยมไปด้วยแนวความคิดของผู้เล่น support ชั้นยอด เขาปกป้องเพื่อนร่วมทีม ตัดสินใจในเวลาที่สำคัญ และคอยหาข้อมูลในแผนที่อยู่เสมอ อีกหนึ่งจุดแข็งของควาคือจำนวนฮีโร่ที่เขาเล่นได้ เขาเล่นฮีโร่ที่ไม่ซ้ำกันได้ถึง ยี่สิบ ตัวในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งนั่นทำให้แผนการของไซงอนแฟนทอมยืดหยุ่นขึ้นมาก การเป็นแชมป์ใน เอ โอ จี ด้วยอายุเพียง สิบแปด ปี ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก การแข่งขัน AIC สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ เป็นเหมือนกับบททดสอบอันท้าทาย สู่น้องใหม่รายนี้ เขาจะต้องแบกรับชื่อทีมอันดับต้นๆของภูมิภาคตัวเองไว้บนบ่า และเข้าแข่งขันภายใต้ความกดดัน เราหวังว่าเขาจะยังมีชีวิตรอดท่ามกลางสมรภูมิอันร้อนแรงของการแข่งขันระดับนานาชาติได้ ภูมิภาคไทยมักจะสร้างผู้เล่น support เก่งๆอยู่เสมอ ต่อจากโทนี่ ครั้งนี้คืออิสลินดิว ผู้เล่นประจำทีมบาเลนเซีย ซี เอฟ Esport อิสลินดิวเคยเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว เขาคือหนึ่งในผู้เล่น support อันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว ชายคนนี้เคยทำผลงานมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ อาร์ พี แอล สอง สมัย รองแชมป์ AIC สองพันสิบเก้า และ เอ พี แอล สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ ในฤดูกาลที่ผ่านมา อิสลินดิวได้มาอยู่บาเลเซีย ซี เอฟ Esport ซึ่งเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาแข็งแกร่งมากขนาดไหน อิสลินดิวพาทีมขึ้นสู่อันดับที่ สอง ของการแข่งขัน อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด Winter และคว้าตั๋วเข้าร่วม AIC สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จ จุดเด่นของอิสลินดิวคือการเล่นที่ไม่สามารถคาดเดาได้ คู่ต่อสู้จะต้องปวดหัวอยู่เสมอ เมื่อเห็นเขาอยู่ในทีมตรงข้าม และไม่ว่าจะบู๊หรือบุนอิสลินดิวก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ฮีโร่ที่เขาเล่นได้นั้นมีจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นตัวทำจังหวะเกมบุกอย่างทาชิหรือริกเตอร์ หรือจะเป็นตัวที่เน้นป้องกันเพื่อนในเกมรับอย่างซิปหรืออลิส ถึงแม้ว่าบาเลเซีย ซี เอฟ Esport จะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่มีแต่ทีมตัวเต็งอย่างทีมแฟลชไซงอนแฟนทอมฮ่องกงแอตติจูดและวันทีม eSport แต่ด้วยประสบการณ์อันโชกโชนของอิสลินดิวจะช่วยให้ทีมของเขาฝ่าเข้าไปได้อย่างแน่นอน AIC สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นเวทีสำหรับผู้เล่น support ชั้นแนวหน้าของโลกได้มาประชันฝีมือกัน ทั้งหน้าเก๋าอย่างโปรอี โทนี่ อิสลินดิว คูคู หรือจะหน้าใหม่อย่างควา พวกเขาทั้งหมดจะต้องมาห้ำหั่นกันเพื่อรางวัลอันทรงเกียรติของการแข่งขันระดับโลกครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้